สวัสดีครับแฟนๆกระแสไทยลีกครับวันนี้วันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 นะครับวันนี้มีไทยลีกทำการแข่งขัน 2 คู่นะแล้วก็เดี๋ยวไปดู U20 อีก 1 คู่แล้วกันเอาไปกันที่คู่แรกครับไทยลีก 1 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นครับเตะคู่แรกแล้วเป็นเมืองทองทีมอันดับ 5 นะครับเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดทีมอันดับบ๊วยนะครับก็คืออันดับที่ 16 เมืองทอง 6 นัด 11 แต้มไม่แพ้ใครในลีกมา 5 นัดติดนะครับแต่ว่า ACL 2 ไปพลาดนิดหนึ่งเสมอกับเซรังงอมัน 1-1 นะผลงานไม่ค่อยดีในเกมนั้นแต่ว่าก็ไปเตะกันที่ราชมังนะไม่ได้เตะในบ้านก็ความได้เปรียบมันหายไปเกมนี้ก็คงกลับมาเน้นอีกครั้งนะครับในลีกก็มีโอตาโคนอฟนะครับอาลีซิโซโก้จอห์นสตรานะครับคณะพิชาฟิเลซิโอบราวอะไรพวกนี้น่าจะลงเป็นกำลังหลักในเกมนี้นะครับส่วนขอนแก่นทีมเยือน 7 นัดยังไม่ชนะใครนะครับมี 2 แต้มนะครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชใหม่อย่างเซอร์ยางเทโรวิชนัดล่าสุดก็เสมอมานะเล่นในบ้านก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เกมนี้เนี่ยก็มีกำลังหลักอย่างวสันต์ผมแสนนะครับมีเดียโก้หลุยแลนดิสนะครับคาราบูเอเลียวซองบู ชิสนุพงษ์โชตินะครับแล้วก็เบรนเนอร์เป็นหน้าเป้าครับก็คาดว่าอาจจะมีพวกนี้แหละเป็นกำลังหลักนะครับการพบกันในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยในลีกเมืองทองชนะไป 4-0 นะครับในการเล่นในบ้านส่วนไปเยือนเนี่ยบุกไปชนะ 1-0 สถิติค่อนข้างขี่แต่ว่าลีกคัพรอบก่อนรองเจอกันเนี่ยก็ เสมอกันในเวลานะและเมืองทองชนะจุดโทษก็ถือว่าข่มมากๆสำหรับสถิติของเมืองทองแต่เกมนี้ครับหน้าเสือเขาให้เมืองทอง บังคับชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไป 1 ไม่พอนะครับต้อง 2 อย่างเดียวในเกมนี้สำหรับเมืองทองแต่ผมดูแล้วถ้านวดไปนวดมาเนี่ย น่าจะเสร็จนะครับผมว่าเมืองทองเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะและสุดท้ายก็น่าจะเอาชนะไปได้ถึง 2 ประตูครับคู่ถัดมา 19 นาฬิกาครับแบงคอกทีมอันดับ 3 เจอกับราชบุรีทีมอันดับ 10 แบงคอก 7 นัดมี 16 แต้มไม่แพ้ใครในลีกมา 5 นัดติดนะครับแต่เกมนี้มีปัญหาแนวรับตัวสำคัญอย่างเอเวอร์ตันครับติดโทษแบนทำให้เกมนี้น่าจะต้องใช้มาริโอทอมเบียยืนคู่กับสุพรรณทองสมนะครับแต่ว่าที่เหลือก็ยังมีวีระเทพมีปกเกล้ามีทิติพันธ์ซิปโควิชมามุดเอดรวมถึงอัลกัสซานี่ก็พร้อมที่จะลงในเกมนี้นะครับ ส่วนราชันมังกรราชบุรีทีมเยือน 7 นัดมี 8 แต้มนัดล่าสุดก็ปลดล็อกนะครับเปิดบ้านชนะนครราชสีมาไปถึง 4-0 นะครับหลังจากก่อนหน้านั้น 3 นัดไม่ชนะใคร เกมนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นนะครับโจนาธานเก็บดีกราเบียมูตอมโบเจสซี่เคอร์แลนด์จักรพันธ์แก้วพรมตาหน้า ธานากะแล้วก็ดีแบรนด์นะครับสุดหน้าชาวฝรั่งเศสก็พร้อมที่จะลงในเกมนี้การพบกันฤดูกาลที่แล้วในลีกนะครับในบ้านแบงคอกชนะ 3-1 ส่วนบ้านราชบุรีแพ้ 1-2 นะครับส่วนบอลถ้วยลีกครับเจอกันเป็นราชบุรีที่ชนะไป 1-0 นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าในลีกเนี่ยสถิติของแบงคอกดูดีกว่านะครับแต่ว่าผลงานของแบงคอกนี่ก็คล้ายๆกับ BG นะ3วันดี4วันไข้บทจะไม่มาก็ไม่มาเลยจริงๆวันนี้น่าเสือให้แบงคอกบังคับชนะ1ประตูขึ้นไปนะครับ1ประตูนี่อาจจะเชียร์ฟรีสำหรับแบงคอกในเกมนี้ผมว่ามันไม่น่าแพ้ขาดนะเกมนี้สำหรับราชบุรีผมชอบทีมเยือนนะครับเชียร์ไปที่ราชันมังกรละกัน ส่วนคู่ปิดท้าย 1 ทุ่มครึ่งนะครับ 19:30 น.เป็น AFC Asian Cup U20 นัดที่ 2 ของกลุ่ม H นะครับบรูไน U20 เจอกับไทย U20 เกมคู่นี้เตะกันที่บุรีรัมย์นะครับเตะกันที่เขากระโดงซึ่ง นัดแรกของบรูไนเนี่ยนัดแรกแพ้อิรักไปแบบหมดสภาพเลยครับ0-15 นะครับรั้งบ๊วยในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นทีมแจกแต้มในกลุ่มนี้นะครับนักเตะก็อย่างที่เราเห็นแข่งไปก็ ยังฝีเท้ายังไม่ได้นะครับส่วนไทยของเราครับก็เป็นผู้เล่นที่มาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกือบ 100% นะครับสำหรับทีมชุดนี้ก่อนนัดแรกประเดิมสนามชนะฟิลิปปินส์ไปถึง 5-0 นะครับเกมนี้คงสบายๆนะอาจจะมีการ rotation บ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะนะทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าน่าจะเก็บแรงไว้เจอกับอิรักในนัดชิงแชมป์กลุ่มในนัดสุดท้ายมากกว่านะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาให้เชียร์กันเท่าไหร่นะแต่ว่าผมว่าไทยเนี่ยต่อให้ พักตัวจริงนะครับ rotation แต่ว่าแรงความมุ่งมั่นในการเล่นในบ้าน ผมว่ามันมีสูงมากกว่าแล้วก็น่าจะเอาชนะไปได้ผมว่า6ประตูต้องมีนะสำหรับไทยในเกมนี้ผมว่าเกิน6ประตูนะ โอเคนะครับก็เชียร์ที่ไทย U20 ละกันอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันนะครับและเรามีไลฟ์สดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับก็สามารถติดตามกันได้ที่นี่ครับ